สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันจันทร์จ้าไปโรงเรียน ล็อกรถก่อน ไปโรงเรียนกัน อากาศมื้อนี้อึมครึมพี่น้องจ้า อึมครึม อึมครึม บรรยากาศก็สิครึ้มฟ้าครึ้มฝนขณะนี้สิบหกองศาจ้าข้างนอกสิบหกองศา ในรถเอกตั้งอุ่นไว้จ้าตั้งความร้อนความอุ่นไว้ เจ็ดโมงยี่สิบจ้าตอนนี้ เอออกมาสายนิดนึง <laughs> บ่มีเวลาห่อข้าวเอามาม่าจ้ามื้อนี้ อาหารเที่ยงป้าเอคือมาม่า มาม่าเด้อ ไปอยู่เขตแดนเยอรมันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นเอ่อท่าเรือเป็นเอ่อเอ่อนั่งรถข้ามฝั่งไปจ้ะข้ามฝั่งไปเยอรมันประมาณยี่สิบเอ้ยสองชั่วโมง จากบ้านป้าเอข้ามฝั่งไปสองชั่วโมง ไปกับเรือใหญ่จ้ะเรือที่ป้าเอเคยเฮ็ดงานน่ะเนาะถ้าคนที่ท่านได้เคยรู้ก็คือเอน่ะเฮ็ดงานบนเรือมาก่อนเฮ็ดมาสิบปีพี่น้องเกือบเกือบสิบปีแหละ <coughs> พระอาทิตย์สวยมากพี่น้อง โอ้ยอยากให้เห็นน้ำแดงดีขนาดเห็นบ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีจ้า มามาไปโรงเรียน มื้อนี้นอนตื่นสาย <laughs> ตั้งนาฬิกาตีห้าแต่บ่ลุกแหมนิสัยบ่ดีเด้นี่ ตื่นหกโมงคือเก่าหกโมงเช้ามื้อคืนมื้อคืนเอบ่ง่วง เอขึ้นนอนเที่ยงคืน มันก็เลยเฮ็ดให้ตื่นสาย ต่อไปบ่เฮ็ดแล้วเพราะว่า เอ่อ อีกบ่โดนเนาะจ้ะอีกบ่บ่โดนเนาะช่วงประมาณ <coughs> ช่วงประมาณ วันที่เท่าใดล่ะ อาทิตย์ อาทิตย์ที่สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบหกเนาะจ้ะเอต้องไปฝึกงาน ซึ่งหม้องฝึกงานไกลมากๆพี่น้องจ๋าไกลมาก ขับรถกิขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยก็เลยแบบว่า สองอาทิตย์นะเฮ็ดสองอาทิตย์ ฝึกงานสองอาทิตย์ ขับรถชั่วโมงหนึ่งจากบ้านไปเลยต้องเข้างานเจ็ดโมงเช้าเอต้องออกจากบ้าน ตีไปซา ซาสุดก็คือหกโมงหกโมงตีห้า ตีห้าห้าสิบหรือว่าหกโมงเนาะเอบ่รู้ว่า เอ่อรถขับได้ไวปานใดขับได้ช้าปานใดเนาะเพราะว่าถนนเอบ่รู้สิไปเส้นใดเอทันได้เอ่อเบิ่งรายละเอียด เป็นอันว่าเดี๋ยวเอ่อ เพราะฉะนั้น เว้าก็คือเพราะฉะนั้นเอน่ะต้องตื่นเช้ากว่านี้ <laughs> ต้องตื่นอาจจะต้องตื่นตีสี่ครึ่ง ตีห้านี่ยังสิทันบ่ทันตีสี่ครึ่งแหละไปช้าสุดน่ะ ซ้ำเอเฮ็ดงานอยู่หลังบ้านเลย กะลองเบิ่งพี่น้องจ๋าเพราะว่า เอหาเปลี่ยนบ่ได้เอขอเปลี่ยนกับเพื่อนคนอื่นบ่ได้แล้วคนบางคนก็เจ้าก็ได้แถวบ้านเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่อยากเปลี่ยนแล้วบางคนก็คือแบบว่า มันบ่สะดวกเขาเพราะว่าเขาก็บ่มีรถมีหยังซี้นะก็เลยแบบว่าโอเคจ้ะเอบ่มีปัญหาดอกเพราะว่า <laughs> เอเคยผ่านงานเอ่อเอ่อดูแลผู้เฒ่ามาแล้วนะเอก็คือบ่ตื่นเต้นบ่หยังซื่อๆอยู่แต่คือที่โมโหนิดๆก็คือแบบว่าคือให้ข่อยไปเฮ็ดไกลแท้แบบบ้านข่อยอยู่ คนละโซคนละเขาเอิ้นหยังอะคนละโยชน์แหมคนละแบบ บ้านเอน่ะมันมันอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วหม้องที่เอจะไปฝึกงานมันอยู่อีกหม้องหนึ่งน่ะ คือแบบว่า เอาง่ายๆคือไปกลับก็ร้อยกิโลพี่น้องอันอันคำว่าห้าสิบกิโลจากนี่ไปนี่จากบ้านไปนี่ก็คือ ก็บ่ได้ใกล้เด้เพราะว่าถนนบ่ได้แล่นได้แบบดีนะ ก็บ่รู้ว่าสิไปได้ไวได้ช้าปานใดซั้นซั้นดอกอันก็เลยแบบว่า มีความบ่ค่อยเข้าใจปานใดว่าคือให้เรา เอ่อ ไปเฮ็ดงานไกลแท้ไปฝึกงานไกลแท้แต่ว่าก็คือแบบว่ามันก็เป็นการฝึกงาน สองอาทิตย์ ตอนแรกลุงก็บ่ค่อยพอใจดอกลุงก็จ่มอยู่ แต่ว่า สุดท้ายก็คือลุงก็ลุงก็ว่าก็โอเคมันก็แค่สองอาทิตย์นะมันบ่ได้โดน สองอาทิตย์ก็แป๊บเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้นะส่ำเราไปกลับสิบมื้อ ประมาณนี้ล่ะจ้าเอก็เลยโอเคคันซั้นก็คือแบบ ตามนั้นล่ะไปเพิ่นว่าจั่งซั้นก็คือตามเพิ่นนั่นแหละจั่งซี้นะ เอ๊พอลุงคันทางหน้าเลาคือขับช้าแท้ เพิ่นขับเจ็ดสิบหนึ่งพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวบิดโค้งก่อนถ้า มีบ่รถ มีรถมาอยู่ อื้อฟ้าวไปไสนี่คันนี้ก็ได้ แซงข้อยไปพร้อมเลยแต่ว่า เราก็สิไปคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีรถสิบล้ออยู่ทางหน้า ข้อยก็เลยเออบ่มีแล้วผ่าน เบิ่งพ่อลุงเลาขับเจ็ดสิบพี่น้องจ๋า ลุงกับป้าขับเจ็ดสิบ บ่มีหยังพี่น้อง นี่ละจ้า ไอ้กะเออยู่บนถนนเนาะจ้าเนาะ เอก็ต้องแบบว่า มองอยู่ข้างหน้านะ คือแบบบ่สามารถที่จะมองกล้อง หรือว่าคุยกับพี่น้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันได้ว่าซั่นเถาะ <laughs> นี่ละจ้า ไอ้คือว่าเพราะว่าบางคนอาจจะยังบ่รู้เนาะว่าเอเฮ็ดอิหยัง เอน่ะเรียนหนังสือ เอมาอยู่เดนมาร์กเนี่ยสิบปี สิบปีเต็มแม่นบ่สิบเอ็ดปีจ้ะสิบเอ็ดปี ปีนี้สิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีเต็มเลยเฮ็ดงานเรือมาประมาณเกือบสิบปีจ้ะเก้าปีกว่าๆเกือบเกือบเกือบสิบปีละแต่ว่าเอก็คือช่วงที่เอเอ่อมาเรียนหนังสือน่ะเอก็ยังรับงานอยู่ หัวหน้าก็ยังให้งานเออยู่นะ เอ่อตอนนี้ก็คือมาเรียนหนังสือเพื่อที่จะเอาความรู้น่ะ ไปต่อยอดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าการที่เรียนเอ่อดูแลผู้เฒ่า การที่เรียนดูแลผู้เฒ่า คือว่างานมันหาง่ายพี่น้องจ๋าอยู่ไสเขาก็ขาดคน ของประเทศเดนมาร์กนะอยู่ไสเขาก็ขาดคนทางข้างหลังคือเปิดไฟสูงแท้อยู่ไสเขาก็ขาดคนแล้วบัดนี้เอก็เลยแบบว่า มีความรู้สึกว่าเอองานมันหาบ่ยาก งานมันหาง่าย เอก็เลยเปลี่ยนจากที่เคยเฮ็ดงานทำความสะอาดนะก็เพื่อที่จะมาเริ่มต้นเอ่อดูแลผู้เฒ่าแล้วบัดนี้ การที่เราจะเฮ็ดงานดูแลผู้เฒ่าเราก็ต้องมี เอกสารผ่านการเรียนการสอนมาเด้ การเหมือนกับใบใบจบไหมใบวุฒิไหมต้องมีใบวุฒิบ่มีก็ได้พี่น้องบ่มีก็ได้ แต่ว่าค่าแรงมันถูกตอนนี้เอก็เฮ็ดอยู่เอเฮ็ดอยู่เป็นพนักงานชั่วคราวเขาคือกัน ดูแลผู้เฒ่านี่ แต่ว่าค่าแรงเอมันถูกมากพี่น้องถ้าเอบ่มีใบประกาศ หรือว่าใบจบวุฒิตัวนี้มาคือแบบว่าเอจะได้ค่าแรงบ่หลายนะ ซึ่งเอคิดว่าเออถ้าเอตั้งใจเรียนดีๆ ซึ่งตอนนี้เอก็อายุสี่สิบกว่าแล้วเด้สี่สิบสี่ปีเนาะ การที่เราจะเรียนอหย่างจักอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง เพราะว่าสมองสมองไปหมดแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันบ่ได้ใช้เนาะคอมพิวเตอร์เอก็บ่เก่งเลยก็คือก็มีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเพิ่นก็เป็นแบบดันดีขนาด พี่เอได้ยังพี่เอเสร็จยังงานนู่นนี่นั่นเพิ่นก็สิแบบ ได้ไหมพี่เอดูไหมพี่เอจังซี่นะเพิ่นก็น่ารักน้องคนนั้นเพิ่นก็ซอยเบิ่งซอยแบบว่า ซอยมาตั้งแต่ที่แรกเลยจ้าบ่แม่นหัวก็มาซอยซอยตั้งแต่สมัยเรียนเอ่อเอ่อปเก้านำกันเนาะปเก้าเพิ่นก็ดันดันเนาะเพิ่นเกรดเพิ่นดีแต่ว่าของเอก็คือถูๆไถๆไปจ้าเพราะว่า เอก็คือประมาณนี้เอบ่ได้เก่งแฮงแต่ว่าเอก็คือแบบว่า เอาเอาแค่ผ่านนะพี่น้องจ้าเอก็เอาแค่ผ่าน บัดนี้ บัดนี้ตอนนี้ก็คือ มีหน้าที่ตั้งใจเรียน เพราะว่าถ้าจบ ก็อีกประมาณปีกว่าๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องเรียนประมาณ สิบ สิบเท่าใดเดือนเนาะ สิบ สิบ สิบเจ็ด สิบแปดเดือนน่ะ ปีครึ่งนี่ล่ะ ประมาณปีครึ่งไปนี่ล่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วจักเดือนเอง เพิ่งได้ผ่านมาประมาณสองเดือนบ่ ฮอดบ่ <laughs> จากสิงหามานี่แหม สิงหากันยา โอ้ย หัวกะเดือนเดียวนึงพี่น้องจ๋า นี่ล่ะประมาณนี่ล่ะ ก็อีกโดนอยู่จ้ะ ระยะทางอีกไกลอยู่ แต่ว่า ก็ตั้งใจพี่น้อง เพราะว่า คือถ้าตัดสินใจที่จะเดินแล้ว เราก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดจ้ะ อันนี้คือ อันนี้คือถ้าไปบ่รอดอีหลีจั่งค่อยว่ากัน แต่ว่าเอขอผ่านอย่างเดียว เอบ่ได้เอาเกรดไปแข่งกับไผแล้วเอก็แข่งกับเจ้าของ เพราะว่าเอเฮ็ดงานนำ เอเรียนหนังสือนำ แล้วก็ เฮ็ดช่องเรานำอีก แม่นบ่ มันก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง ก็บ่ได้ง่าย แต่ว่าก็สู้จ้ะ บ่ถอยจ้ะ คือความพยายาม เราต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดนะ คิดแค่นั้น แล้วก็ อาจจะมีแบบว่า บางคนอาจจะแบบว่า เอ้า เฮ็ดได้หลายอย่างก็คือแม่นอยู่ แต่ว่าถามว่าเมื่อยบ่ บางมื้อก็แทบขาดใจพี่น้อง แบบว่า หลายอย่างหลายแนว จักแม่นหยังแหน่จ้ะ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ แต่ว่าก็ ก็สู้บ่ถอยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่า เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเอเนาะพี่น้องจ๋า ก็คือเอ เอมักแบบนี้แหละ เอก็คือแบบว่าเอไหวแบบนี้ เอก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง มือ มือ มือใดว่างเอก็สิปล่อยหลายคลิปเนาะ ก็ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องจ๋า ก็แต่ว่าส่วนมากเอจะเฮ็ดคลิปสั้น แต่ว่าคลิปยาวเอก็มีตลอดจ้ะ คลิปยาวอาจจะมือเว้นมือ แต่ว่าคลิปสั้นเอจะมีตลอด ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามหรือ เอ่อ มาเป็นกำลังใจให้เอเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เอ่อ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า